จังเลย ซิมมันหายไปทีนึงแล้วตอนเช้าโทรหา
ไม่แต่เมื่อเช้าของของประธานไม่ไม่สะดุดมาตรงนี้แหละ ปิดเลยสะดุดใช่ไหมมาใช้เครื่องนี้ดีกว่า ยก ที่วางบน เอออ้อมอ้อมไกลๆเลย
แต่วันนี้เราก็ไปพักผ่อน
ถือเอาไปดิถือเอาไปดิ เออ มาดูลูกนี้ของอาร์ต ลูกนี้ สลับ ต่อเนื่องนะครับนี่เป็นตั๋วใบที่สองนะฮะตั๋วใบที่สอง ตั๋วใบแรกเป็นของจังหวัดตราดนะครับตั๋วใบที่สองนี่ก็พบกันระหว่างทีมของสมุทรสงครามและ กรุงเทพนะครับ ต้องบอกว่าระยะนี้เป็นระยะ อยู่ที่ประมาณหกเมตรไม่เกินเจ็ดเมตรนะครับ เอาแล้วฮะ นี่นะระยะสั้นๆนี้จะสนุกนะครับ ผู้ชมก็จะสนุก คนเล่นก็จะมันไปด้วย
ของเราหมด
มาดู ช็อตนี้โอ้โห นี่คือโรเจอร์ เทพนะฮะ มาดูลูกนี้สมชาย ลูกนี้ ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ต้องทุกลูก เน้นๆนะฮะ
ป๊อกเขาให้
โอ้ ใช่ครับ เอาไปหนึ่งล้านครับ ลูกนี้ลูกนี้ประธานบอกเอาไปหนึ่งล้าน
อะไรนะ
มีถึงห้าล้านแล้วนะ โอ้ โอ้โหต้องบอกว่าลูกนี้สลับลูกนี้ถึงกับ คนลุกขนพองนะฮะ ลูกนี้ กะว่าจะจี้ลูกแรกนะ ยังไปไม่ถึงนะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่แปดต่อห้านะครับ สมุทรสงครามนำแต่กล้าเล่นกันที่สิบสามคะแนน อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ ลูกนี้ กระดกแล้ว ก็ยังถือว่าลูกคุมดีนะครับ แต่จะดีพอหรือเปล่าสำหรับโฟกแม่กอง เรียกว่าตีสองใบพอดีคำ ตีติดหมดนี่มีโอกาสปิดเกมได้ด้วยนะครับ โอ้โห ลูกนี้ เอา โอ้โหดูดิฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ นี่คือเปตองนะฮะ โอ้โห แต้มนี้เห็นเห็นอยู่แล้วเมื่อสักครู่ครับแล้วโดนนึก ผ่านมาแล้วผ่านไปครับ นี่คือ การแข่งขันเปตองคัดภาคหนึ่งนะครับประเภททีมสามคนในตั๋วใบที่สองตั๋วใบแรกได้ไปแล้วนะครับเป็นของจังหวัดตราดนะฮะ ก็เรียกว่ายังสู้กันสนุกนะของจังหวัดตราดเมื่อสักครู่นะฮะ และยังมี ทีมหญิงก็เช่นกันนะครับเป็นการนู่นฮะสมุทรสงคราม ชิงตัวใบที่สองในประเภทหญิงและประเภทชายเลยนะครับ
แต้ม
ลูกนี้
เล็กลูกค่ะแต้มเท่าไหร่ครับ
แปดห้า เดี๋ยวแต้มจะบอกเป็นช่วงๆนะฮะให้ลุ้นกันไปด้วยนะครับสกอร์แปดอยู่ที่ต่อห้า
แปดหก แปดห้าแปดหกจะรอ แต้ม แปดต่อห้า
แปดห้านะครับแปดห้า โอ้ผมว่าไมค์ พูดอย่างนี้ค่อนข้างชัดเลยนะฮะถ้าจะผ่าน อ่า เรียกว่าผ่านแอปนี่จะ มันจะค่อยลงมาเลยนะครับ อันนี้ลูกนี้ โอ้โห ต้องบอกว่า สมศักดิ์ศรีนะฮะ สนุกสนุกนะครับ เสียงดังฟังชัดขอบคุณครับ
เหรอ งามครบ
ดูดิฮะนี่คือโป๊กแม่กอก โอ้โห
ผิดไอ้เหี้ยกูได้แต้มแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ตาบอกตีเมื่อกี้อยากจะเปลี่ยนตัวลง
แ
โอ้โหต้องบอกว่าเมื่อลูกสักครู่นี้ โอ๊กล็อก เรียกว่าหล่อขั้นเทพนะฮะ มาชมนะครับนี่ฮะโรเจอร์ ลูกโอ้โห คือโรเจอร์นะฮะ เข้าลูกนี้หล่อกว่าอีกครับ มาดูลูกตีของอาร์ต ตอนนี้ย้ายสำนักมาเป็นแม่กองหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าใครจะอยู่ที่ไหน ดูลูกตีของอาร์ต ลูกนี้ กะหยอดกับบานนะฮะ มาดูดอกสองหยอด โอ้โห ชั่วโมงนี้ ต้อง ใช่อย่างเดียวนะครับ สำคัญนะต้องบอกว่าสำคัญนะครับ สมชายจะ ต้องตีนะเพราะว่ากลัวกับที่ โดนสกิปข้างบนนะครับ ปล่อยไว้ ถือว่าลูก ที่โป๊กเข้าล็อกดีอยู่แล้ว นะครับ ตอนนี้ลูกล็อกยังดีอยู่นะ หรือไม่
ตีเฮ้ย
เต็มเต็มนี้ออกมานี่
เข้ามีเสียแต้ม
เอามาสวมหัวใจสิงห์ด้วยนะ
ไม่ออกลูกเดียวก็ต้องยอม
ยังไง จะตีตีแตกเลยครับ โอ้โห ลูกมันค่อนข้างจะนิ่งนะครับ ลูกนี้ในสนามนี่เป็นของ ทางด้านกรุงเทพนะฮะต้องเข้าได้อย่างเดียวนะครับแล้วก็ โอ้โห หนึ่งแต้มทำให้สกอร์ขยับมาอีกแล้วนะครับ ขยับมาเป็นเก้าต่อห้าโอ้โหดูเนี่ย พลาดไม่ได้เลยอ้าวใครทำตังตกอีกแล้ว สกอร์เก้าห้านะครับสมุทรสงครามนำกรุงเทพแต่ต้องบอกว่านี่คือเกมสิบสามคะแนน โอ้โหต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นะฮะจังหวัดตราดแข่งกับกรุงเทพนี่นำไปแปดศูนย์แล้วกรุงเทพไล่มาแปดเท่านะครับ แหมก็ยังโชคดีนะฮะจังหวัดตราดมาจบได้ครับ เรียกว่าตีติดรับห้าเกมไปเลย มาดูลูกนี้ หวี ตีซอกก้นที่เรียกว่าเป็นการตีขยายโซนครับ หนาลมแรงนะพอดียืนอยู่ตรงป้ายไวนิลด้วย สวัสดีสี่ร้อยกว่าท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเปตองสนุกสนุกแบบนี้นะครับ ลูกนี้ นี่คือเค้กกรุงเทพ มาดูลูกตีของอาร์ตแม่กอง ลูกนี้ดังท่า เหวี่ยงแบบสบายๆกันดกแล้ว เดี๋ยวก็เดิน ไปขึ้นสี่ และนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นนักกีฬา อ่าล่าสุดนะครับเหรียญทองซีเกมล่าสุดแล้วก็ ลูกตีของอาร์นี่จะเป็นตีมุมกระดกสูงๆแล้วก็ปล่อยมือแบบสบายๆนะฮะ ดูแล้ว เหมือนไม่ได้ใช้แรงอะไรมากนะครับ นี่โอ้โห ต้องบอกว่านักกีฬาทั้งหกท่านนี้นี่คือสุดยอดฝีมือทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเข้าลูกตีลูกกันนี่ต้องบอกว่าทั้งหกท่านนี้ครบเครื่องนะฮะ ดูดิฮะอยู่ที่ว่าใครจะโดดเด่นทางด้านไหนมากกว่ากันนะครับก็จะ วางในตำแหน่ง นั้นๆไปนะครับ เจอลูกนี้ดูดิครับโอ้โห นิ่มอ่ะ ลูกนี้สมชาย สมชายเปลี่ยนไป หวี เอ้ย โอ้โห เหมือนตีหนีเป้า อือหือ โอ้โหนี้จะเข้าไปเพื่อเปลี่ยนเกมลูกนี้ม้วนข้อแล้วกระดก ต้องบอกว่า เรื่องลูกเข้านี่ต้องไว้ใจนะซื้อ ไปเชื่อขนมกินล่วงหน้าได้ก่อนสบายๆครับ โป๊กแม่กอบ มาดูลูกตีของเกมกรุงเทพ หวีโอ้โหเอาอีกแล้ว โอ้โหต้องบอกว่า เกมมันตึงนะค่อนข้างตึงนะครับเพราะว่านี่คือตั๋วใบที่สองตั๋วเขาเรียกว่า ตั๋วรถไฟขบวนสุดท้ายนะครับ ใครไม่ได้ตั๋วนี้ไม่ได้ขึ้นขบวนแล้วเนี่ยฮะ ต้องรอ เกิดอุบัติเหตุนะครับโอ้โห นี่ฮะโอ้โหดูลูกเข้าเลยครับ ต้องบอกว่าทั้งสามท่านนี่ทั้งเข้าทั้งตีทั้งหมดนะครับ เรียกว่าฉมังด้วย หวีตีเป็นแต้มได้อีกหนึ่งสกอร์ขยับ มาเป็นสิบต่อห้า ก็ต้องบอกว่าถ้ายังไม่สิบสามนี่ ไว้ใจอะไรกันไม่ได้นะครับสำหรับเปตองลูกกลมๆนะครับโยนออกเลยฮะสมชาย <laughs> นะครับก็จะทำให้ทางด้านของฝั่งทางกรุงเทพนะครับเป็นฝ่ายจับวางระยะเล่นได้อยู่ที่หกเมตรไม่เกินสิบเมตรของสนาม อยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับ ด้านข้างนี่ก็ ไม่มีระยะฮะ โอ้โห นี่ครับน่าจะเลือกอยู่ที่ระยะประมาณแปดเมตรนะฮะ เรียกว่า ระยะหรือระยะกลางๆนะครับ ได้ทั้งเข้าทั้งตีฮะ แต้มเราย้ำไปอีกครั้งหนึ่งนะครับสิบต่อห้านะครับสมุทรสงครามนำนะครับ โอ้โหนี่ถ้าจัดรายการสนุกสนุกแล้ว เขาเรียกว่าเบอร์ต้นๆนะครับมา ปะทะกันนี่ ไม่ว่าจะออกช็อตไหนก็สนุกนะครับ นี่คือโฟก แม่กองลูกนี้โอ้โห โอ้โห บอกว่าไปเชื่อขนมกินก่อนได้เลยนะครับสำหรับลูกวางของโฟกแม่กอง มาดูลูกตีของทางด้านเกม กรุงเทพ ลูกนี้ จะตีเพื่อเปลี่ยนเกม ถ้าแล้ว อีจักโอ้ยกระหม่อม ลงเต็มกระบาลนะครับ อือหือ ต้องบอกว่าสนุกนะเพราะว่าลูกตีก็แม่นกันทั้งสองทีมนะครับ หมายแล้วแต้ม สิบต่อห้าครับสมุทรสงครามนำครับ นะฮะ แล้วลูกเข้าก็ไม่หนีกันด้วยนะครับเรียกว่าเล่นกันช็อตต่อช็อตนะฮะ มีเค้ก โอ้โหต้องบอกว่า สลับกันได้เลยนะครับ นี่ฮะเค้กทั้งเข้าทั้งตีทั้งกันก็ สำหรับทีมกรุงเทพนี่สลับตำแหน่งกันได้สบายๆนะครบเครื่อง ลูกนี้สมุทรสงคราม ส่งโฟกแม่กอง จะเข้ามาเพื่อเปลี่ยนเกม ลูกนี้แอบอยู่ข้างหลังแล้วกระดก โอ้โห โอ้ ที่เราเห็นอยู่เข้า หนึบๆอย่างนี้ต้องบอกว่าผ่านการฝึกฝนมา จนเชี่ยวชาญนะครับถึงจะได้แบบนี้นะฮะบางทีเราเห็นเอ๊ะทำไมเล่นง่ายจัง ต้องบอกว่าอือหือ เขาบอกว่าวันละแปดชั่วโมงนะครับโยนให้หลังคาบ้านแตกไปเลยฮะ มาดูลูกนี้ ไม่เข้านะครับจะตีถ่ายไปเลยฮะ นี่ก็บอกว่าผิดยากนะครับ เสียงก็หน่อยมือไม่มีแล้วไม่ว่างแล้วครับ โอ้ขอขออภัยจริงๆฮะ ใคร ช่วย แอดมินตัวนี้ลงแต้มให้ด้วยนะครับสมุทรสงครามสิบนะครับมาแล้วก็ทางด้านกรุงเทพห้านะครับ ฝากไปด้วยฮะเพราะแอดมิน เครื่องนี้ไม่สะดวกด้วยนะครับ พอใช้ชุดใหญ่แล้วเห็นบอกว่าดูแล้วมันสะดุดสะดุด ไม่มันครับ มาดูลูกนี้ฮะ อือหือ อ๋อขอบคุณครับนี่ฮะพี่ พี่จิ๋มจัดหางานครับโอ้โหขอบคุณมากเลยครับลงมาให้แล้วนะครับสมุทรสงครามสิบนะครับกรุงเทพห้านี่ครับ ก็ เราจะได้ช่วยๆกันนะ <laughs> ขอบคุณ ตรงนี้ด้วยนะครับโอ้โห มีอะไรก็ ร่วมๆกันนะฮะ ต้องบอกว่าเปตองเนี่ยถ้าดู ในการแข่งขันนะครับ ถ้าเข้าใจตรงนี้ดูเป็นสายเป็นศิลป์นี่จะดูแล้วมันสนุกนะฮะสนุกแล้วมันมากเพราะว่า ลูกทุกลูกที่โยนไปเนี่ย ถ้าเล่นกันเรียกว่าเอาเล่นกันเต็มๆนะฮะ มันจะมีลุ้นกันทุกลูกนะครับแล้วก็จะสนุกแล้วถ้าเป็นไปได้ครับเป็นไปได้นะครับถ้า หน่วยงานหรือว่า สมาคมหรือว่า สปอนเซอร์ใดๆนะครับที่จะสนับสนุนน่าจะเป็นไปได้นะครับจะน่าจะมี แยกไปเลยฮะลูกขาวเป็นทีมหนึ่งลูกดำเป็นทีมหนึ่ง ผมบอกว่านักกีฬาซื้อสองชุดไม่ไหว <laughs> นักกีฬาบอกโอ้ชุดเดียวก็ แย่แล้วครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนักกีฬาจะมีกันหลายชุดนะครับ เนี่ยถ้าแยกเป็นดำได้ขาวได้นะ จะมันมากนะฮะดูก็จะมันนะครับ ฝากไว้ด้วยผมว่าสักวันหนึ่งน่าจะมีนะฮะ น่าจะมีอ่าเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่อง อ่า เรื่องยากมากนักนะครับ โดยเฉพาะรายการใหญ่ๆรายการชิงแชมป์รายการที่จะแข่งขันอ่ารอบลึกๆแบบนี้ครับ บางทีดูแล้วแทบจะไม่ต้องอธิบายนะมันจะแยกเป็นสีขาวสีดำนะฮะ อันนี้ก็จะบอกว่าลูกใกล้เป้านี่ก็จะเป็นทางด้านสมุทรสงครามนะฮะลูกอันดับที่สองลูกล่างอ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็น สีขาวเหมือนกันก็จะเป็นอยู่ทางด้านของ กรุงเทพครับ ลูกนี้ เอา โอ้โห ดูเนี่ย แล้วมีโอกาสปิดเกมด้วย โอ้โหเอาแล้วครับ ถ้าเข้าได้นี่มีโอกาสได้ตั๋วใบที่สองนะฮะ นี่ครับ ลูกปิดเกมอยู่ที่อาร์ตนะฮะ ถ้าได้เที่ยวนี้ ประธานบอกว่า ถึงห้าล้านน่ะ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้นี่เปลี่ยนตัว นะครับมาดูลูกปิดเกมนะครับ <laughs> สำหรับ อาร์ตลูกนี้ แล้ว <laughs> ปิดเกมได้ครับ โอ้โหก็ทำให้กลับมานะครับทำจากสมุทรสงคราม ลงไปตัดล่างแล้วขึ้นมาตัดได้ตั๋วใบที่สองด้วยนะครับนี่คือสมชาย แล้วก็โฟกแล้วก็อาร์ตนะครับ นี่ครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับในสำหรับตั๋วใบที่สอง อาร์ตบอกว่าให้ประธานได้ไปได้ได้ตั๋วใบที่สอง
ที่หนึ่งไม่เอาที่สองครับ
อาร์ตที่สอง ได้ตั๋วเหมือนกันใช่ไหมตั๋วเหมือนกัน นี่ฮะนี่ฮะนี่คือประธานแหมเมื่อกี้ทำไมทำไมทำไม่ได้นี่เปลี่ยนตัวเลยไหมครับ เปลี่ยน ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมอ่าหกร้อยกว่าท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยแล้วก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับในเรื่องของสัญญาณนะฮะ ผมก็ไม่รู้เป็นไรนะครับอ่าตรงนี้มันสัญญาณสื่อเดียวกันนะฮะแต่ออกมาข้างนอกมันเสถียรกว่าค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็อยู่อ่าทางด้านข้างในไม่ค่อยเสถียรนะครับ นี่นี่เป็นตั๋วใบที่สองของผู้หญิงด้วยนะครับระหว่างระยองกับอ่าสมุทรสงคราม ร้อยแปดสาม พรุ่งนี้ไปสงขลา บอ ดีใจด้วยครับทีมสามคนขอบคุณครับขอบคุณครับผม นะฮะอันนี้เป็นคู่หญิงนะฮะคู่หญิงเดี๋ยวก็จะรายงานผลไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าขับเคี่ยวกันเหมือนกันนะฮะสมุทรสงครามกับระยอง เดี๋ยวขอพักเบรกไว้ตรงนี้ก่อนสวัสดีครับ